ซึ่งตรงนี้นะครับก่อนจะไปดู เรื่องราวชุมชนส่องเหนือเรามีอะไรมาเล่ามาแลกเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ถึงจุดนั้นนะครับในเรื่องกองทุนสื่อนะครับ พอดีมี ท่านที่สนใจท่านที่เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับร่วมขับเคลื่อนเรื่องนี้มา ก็คงจะได้เปิดสายรับฟังไปช่วงกันนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ฮัลโหลพี่เป้ย
ครับผม ชัดเจนนะครับจากทางเครือข่ายนะครับทางพี่ๆภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกพี่เป้ยนะครับเนาะนะครับ
ค่ะ
พี่เป้ยครับตอนนี้เรา กำลังคุยกันในช่วงแรกบอกว่าตอนนี้มีการผลักดันกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทั้งในมุมของประชาชนที่รวมกลุ่ม กันในการพัฒนามาตราต่างๆแล้วก็ รวบรวมรายชื่อเพื่อที่จะนำเสนอซึ่งตอนนี้ก็มีโอกาสในการนำเสนอ แล้วก็ยื่นไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ยื่นไปแล้วค่ะ
ครับแล้วก็มีอีกร่างพรบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นของราชการนะครับขับเคลื่อนโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นคล้ายๆว่าต้องจับตาดูกันอยู่ว่าเอ๊ะทางราชการจะฟังเสียงประชาชนหรือเปล่าหรือจะมีโอกาสในระหว่างที่เรา
ค่ะ
กำลังตรวจสอบรายชื่อ ภาคประชาชนแล้วมีการประชุมที่เร่งด่วนเอาเรื่องนี้เข้ามาซึ่ง
ค่ะ
ผมได้มีโอกาสนำเสนอ ข้อแตกต่างระหว่าง2ร่างนี้ไปแล้วเนาะอยากให้พี่เป้ยนะครับได้ แลกเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่งว่า ทำไมต้องมีกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และก็ขณะนี้สถานการณ์ที่กำลังผลักดันกันอยู่ที่ผมได้พูดไปนิดหนึ่งแล้วมันเป็นมายังไงบ้างมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับอยากให้เล่าสู่กันฟังครับ
ค่ะ จริงๆคำถามแรกนะคะที่ถามว่าทำไมต้องมีกองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยนะคะ ก็อยากจะทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังว่า ทุนของเราไม่ได้มาจับผิดสื่อกระแสหลักหรือสื่อที่เผยแพร่อยู่ทุกวันนี้ในสังคมไทยเรา แต่กองทุนสื่อสร้างสรรค์เราต้องการที่จะมาสร้างการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นในชุมชน
ครับผม
ในกลุ่มเยาวชนของเราในพื้นที่ของเราอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ จริงๆเราต้องการให้เยาวชนนะคะ แล้วก็ประชาชนอาจจะเด็ก
ครับ มีติดขัดเรื่องเทคนิคนิดนึงนะครับเดี๋ยวยังไงพี่เป้ยนะครับลองโทรสื่อสารเข้ามาใหม่นะครับพอดีเมื่อกี้เสียงได้ยินจากฟังผมแต่ว่าเสียงไม่ออกจากรายการที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็โทรเข้ามาใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวอย่างที่เราไม่เห็นว่าหลายๆส่วนนะครับก็มีความพยายามที่จะช่วยกันนะครับไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนยังไงบ้างนะครับเพื่อให้เห็นหน้าตาที่มันจะเป็นประโยชน์กับเด็กเยาวชนได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่มาหลุดไปสัญญาณไม่แน่ใจทางไหน
ครับพอดีเป็นอุปสรรคทางเราเนี่ยแหละครับมือใหม่พอดีเสียงได้ยินทางผมแต่ว่าเวลาบันทึกรายการไว้ดูย้อนหลังมันไม่มีเสียงนะครับครับผมต่อเลยครับพี่ครับ
น่าจะ ไหมคะ ค่ะก็คือจริงๆการกองทุนสื่อเนี่ยมันมีประโยชน์กับเยาวชนแล้วก็กับชุมชนนะคะ
ครับผม
เรา สามารถใช้สื่อเพื่อสร้างการเรียนรู้ใช้สื่อเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชนได้ มันไม่ใช่แค่ มาสนับสนุนให้คนผลิตสื่อหรือว่าให้ผู้ที่ทำสื่อมืออาชีพอยู่แล้วไปต่อยอด ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ากองทุนสื่อเนี่ย
ครับผม
ในฉบับของประชาชนนะคะที่เราได้ร่วมกันคือเราสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน ในพื้นที่สมมติพื้นที่ของทางภาคอีสานอยากจะ
ครับผม
ใช้สื่อเพื่อการเรียนรู้เนี่ยก็คือร่วมกันผลิตสื่อร่วมกันเรียนรู้ถึง ผลกระทบจากสื่อ ร่วมกันเรียนรู้ถึงผลประโยชน์หรือว่าอิทธิพลของสื่อแล้วก็นำส่วนดีของสื่อเนี่ยไปใช้พัฒนาชุมชนแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับชุมชนค่ะ
อันนี้คือความคาดหวังว่าถ้าเกิดขึ้นหน้าตาควรที่จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็มีการเขียนไว้ในนิยาม
ใช่ค่ะ
ของในฝั่งของประชาชนในเรื่องสร้างการเรียนรู้ในเรื่องที่จะเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อยในชุมชนในสังคมลุกขึ้นมาทำกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นกองทุนที่ไม่ใช่ว่าให้ทุนไปผลิตสื่อซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับคนที่ไม่มีทักษะในเรื่องการผลิตสื่อคงจะไม่มีโอกาสในการใช้ประโยชน์จากกองทุนและถ้า เขียนไปว่าเป็นการรณรงค์ให้เกิดการผลิตสื่อเป็นในสิ่งที่ว่าต้องให้เป็นการผลิตสื่อโดย ผลิตสื่อนำเสนอเรื่องราวนะครับคงจะเป็นโอกาสสำหรับทางภาคธุรกิจภาคที่มีกำลังในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเนื้อในควรที่จะมาแบมาสื่อสารกันแล้วก็ให้ชุมชน
อืม ค่ะ
ให้สังคมร่วมกันตรวจสอบ ทีนี้ สถานการณ์หลังจากเรามีการไปยื่นรายชื่อนะครับซึ่งเกินเป้าเนาะนะครับรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ 10,000 รายชื่อเราไป รวบรวมกันนะครับ ได้ครบทั้งรู้สึกว่า77 จังหวัดเลยนะครับ <laughs> ในครั้งนั้นที่เรามีโอกาสนำเสนอ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
12,000 รายชื่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอยู่ในกระบวนการ
ตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็ฝ่ายการได้ตรวจสอบรายชื่อเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในขั้นของกรมการปกครองจะต้องนำรายชื่อไปติด
อย่างไรบ้าง
ในพื้นที่นะคะ
ครับผม
ภาคอีสานเข้าชื่อที่ไหนก็อาจจะไปติดในอำเภอในเขตพื้นที่นั้น
ครับผม
ซึ่งกระบวนการตรงนี้ในการติดและตรวจสอบเนี่ยก็คือคนที่เข้าชื่ออาจจะมีสิทธิ์สามารถคนที่ยังไม่เข้าก็สามารถเพิ่มได้หรือถอดถอนได้
ครับผม
ใครที่เข้าไปแล้วเปลี่ยนใจอยากถอดถอนแต่ถ้าใครแบบสนใจมากขึ้นก็เชื่อว่าจริงๆคุณผู้ฟังที่อยากจะเข้าชื่อและยังไม่ได้เข้าก็สามารถเพิ่มชื่อได้ในเวลา 20 วัน
ครับผม
ค่ะแต่กระบวนการตรงนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือกับเครือข่ายในพื้นที่นะคะหรือว่าพี่น้องประชาชนได้ช่วยกันติดตามค่ะเพราะว่ามันอาจจะเร็วหรือมันอาจจะช้าในบริบทของแต่ละพื้นที่นะไม่เหมือนกัน บางพื้นที่หน่วยงานก็ให้ความสำคัญแต่ว่าบางพื้นที่หน่วยงานก็ไม่ให้ความสำคัญก็อาจจะทำล่าช้าซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้
ครับ
ของเราเนี่ยฉบับพรบฉบับของเราอาจจะเฉียดฉิว เราก็มีความหวังสำหรับเครือข่ายว่าให้ตาม
ครับ
ก็ ไปประสานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ว่า รายชื่อของผมเป็นยังไงมีอะไรขาดตกบกพร่องยังไงมีอะไรให้ช่วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเรื่องนี้ตอนนี้มาถึงเพื่อจะเป็นเรื่องแปะติดประกาศให้เห็นว่ารายชื่อที่มีอยู่ใครเข้าชื่อเสนอบ้างนะครับซึ่งก็จะผ่านที่ศาลากลางผ่านทางผู้ว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้ก็คงต้องไปดูนะครับว่ามาถึงหรือยังนะครับติดประกาศหรือยังนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตามที่ได้ประสานมากับฝ่าย ประธานฝ่ายรัฐบาลหรือว่าในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะก็คือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็ยืนยันว่า เขาจะรอรายชื่อของเราถึง
ครับ
พฤศจิกาอันนี้ก็คือเป็นความคาดหวังว่าเขาจะรอเราแต่ในเชิงปฏิบัติมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้
ครับ ถ้าเลยพฤศจิกานี่คือไม่รอเสียงประชาชนเลยใช่ไหมครับ
ในวิธีการอาจจะไม่รอก็ได้ค่ะนะคะซึ่งแนวโน้มอาจจะเป็นอย่างนั้นว่าเขาอาจจะไม่รออาจจะเล่นเกมดึงให้มันยืดเยื้อให้เราทำไม่ทัน
ครับอืม ครับ ครับ
ทางหนึ่งก็คืออยากให้เครือข่ายหรือว่าให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ช่วยกันไปดูค่ะว่าถึงไหนแล้วครับพี่มีอะไรติดไหมมีอะไรต้องการความช่วยเหลือให้เราช่วยเพื่อให้กระบวนการนี้ให้ผ่านไปได้ก็เชื่อว่าการล่าช้าตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าทุกฝ่ายอาจจะไม่ช่วยปล่อยให้ทางกรมการปกครองหรือว่ามหาดไทยได้ทำกระบวนการอย่างเดียวเนี่ยอาจจะล่าช้าจนถึงไม่ทันได้
ครับ ครับ
ล้มเหลวได้ต้องใช้คำว่าล้มเหลวนะคะถ้าไม่ช่วยกันติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดวันต่อวันในณขณะนี้อะค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าสิ่งดีๆที่ชาวบ้านชุมชนมักจะคิดขึ้นมาเมื่อมีโอกาสรวมกลุ่มกันไปทานแรงบางอย่างจากฝั่งราชการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็คงไม่ได้สำเร็จเสมอไปนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ถือเป็นต้องบอกว่า พูดตรงๆว่ารัฐบาลบอกว่าพยายามเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่ในเชิงปฏิบัติและเทคนิคหรือกลวิธีเนี่ย
ที่จะส่งเสียง
เท่าที่มาสัมผัสนะคะก็คือ ส่วนราชการยังไม่ให้ความสำคัญอันนี้ก็พูดได้เต็มปากเลย
ครับ
คือยังไม่ได้ให้ความสำคัญจริงๆในส่วนที่ประชาชนจะได้ประโยชน์นะคะ
ครับ
ก็มันเป็นเพียงแค่เอาเรามาเป็นองค์ประกอบซึ่งก็ไม่อยากให้การเคลื่อนงานพรบกองทุนตรงนี้เป็นแบบนี้คืออยากให้เกิดจากความตั้งใจของประชาชนแล้วก็อยากให้ใช้พลังของเครือข่ายหรือของประชาชนในทุกพื้นที่เนี่ย ผลักดันให้เกิดให้เอาพรบของเราเข้าไปใน สภาให้ได้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าของวัฒนธรรมไม่ดีนะคะเพียงแต่ว่าเราอยากให้มีการรวมร่างค่ะเอาสิ่งดีๆมารวมกัน
ครับผม ครับ เสนอกันประกบนะครับดูมาตราไล่เรียงนิยามศัพท์โครงสร้างอะไรต่างๆกันหาจุดร่วมครับ
ใช่ค่ะใช่ เราอยากเอาสิ่งดีๆมารวมกันซึ่งก็เป็นคำถามคาใจว่าเอ๊ะทำไมถ้าทำเรื่องดีๆเนี่ยทำไมถึงรอเราไม่ได้เราก็ไม่ได้มาบอกเยอะๆว่าเราไม่เอาวัฒนธรรมนะไม่ใช่นะคะต้องอธิบายคุณผู้ฟังแบบนี้ว่าเราไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
บอกว่าเราไม่เอาวัฒนธรรมแต่เรากำลังจะบอกว่า สิ่งดีๆที่เราร่วมกันคิดน่ะมันลองพิจารณาของเราก่อนไหมอะไรเงี้ย
ครับ ลองดูก่อนเนาะ12,000 รายชื่อหรือประวัติศาสตร์ยาวนาน 7-8 ปีมันพัฒนามานี้ให้ดูหน่อยสักหน่อยเอาหรือไม่เอาเลือกส่วนไหนไปใช้ไปปรับก็เป็นโอกาสที่ต้องคุยกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ 10,000 ชื่อเนี่ย ถูก ใช่อันนี้เป็นประเด็นมากที่แบบหลายคนอาจจะไปตีความว่าทำไมของกระทรวงวัฒนธรรมไม่ดีเหรอเธอถึงไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยทำไมร่วมกันนำมาด้วยกัน
ครับ ครับใช่ครับ
เราก็มีเครือข่ายฉันก็เครือข่าย
ครับ
แต่มันเริ่มมันข้ามจุดนั้นเราอยากให้คุณผู้ฟังหรือว่าเครือข่ายได้วิเคราะห์กันอย่างชัดๆนะคะว่า ในเมื่อมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ย หรือเครือข่ายในพื้นที่เนี่ย ได้ลองหยิบมาพิจารณาเพราะว่าการที่หยิบมาพิจารณากันสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆการออกเรื่องของพรบกองทุนสื่อการสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายเนี่ย ไม่ใช่เรื่อง วันสองวันนะคะมันใช้เวลาเป็นปีๆแล้วก็ใช้พลังของประชาชนพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
โดยส่วนตัว ตัวเองไม่เห็นประโยชน์ว่าทำไมถึงจะไม่รอเรา
ครับ
ก็รอเราแล้วลองพิจารณาร่วมกันสิในเมื่อถ้าเราจะหยิบสิ่งดีๆให้กับประชาชนเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วน่าจะรอเราสักนิดนึงนะคะ
ครับไม่รอเราจะรีบไปทำไมเนาะนะครับ
ใช่ค่ะก็ไม่แน่ใจว่าจะรีบไปทำไมเพราะเรายืนยันว่าเราไม่ได้แอนตี้ฉบับของกระทรวงวัฒนธรรม
<laughs> ก็น่าสนใจครับ ครับ
แต่เราเพียงแค่ขอร่างของเราเข้าไปรวมแค่นั้นเองอะไรเงี้ยเรากำลังหาคำตอบว่าทำไมเขาไม่รวมทำไมเขาไม่รอเราทั้งๆที่เราไม่ได้บอกว่าไม่เอาเขานะไม่เอาไม่ใช่นะคะ
ครับ ครับ ก็คงต้องช่วยกันส่งเสียงนะครับในฝั่งทั้งทางอีสานเองและจังหวัดเองนะครับในช่วงนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่เป้ยนะครับชมรมวิทยุเด็กนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับที่เข้ามาสื่อสารกับเรา
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เราต้องจับตาเรียนรู้กันไปเพื่อให้ร่างสองร่างพัฒนาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชุมชนเยาวชนมากที่สุดครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ